สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ และก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูสมพร ในหน่วยการเรียนรู้เกี่ยวกับมิตรประเทศของไทยกันนะคะ เรื่องที่ห้า สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ วันนี้คุณครูสมพรจะพาเด็กๆไปทำความรู้จัก มิตรประเทศของไทยก็คือประเทศจีนนั่นเอง อีกหนึ่งประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านของประเทศไทยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้เลยค่ะ เด็กๆคะนี่คือแผนที่ของประเทศจีนนะคะ ประเทศจีนเป็นประเทศที่ใหญ่และมีประชากรอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเลยค่ะ และได้เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย เพราะว่าหลังจากเกิดสงครามโลกในสมัยก่อนนะคะ ชาวจีนได้อพยพเข้ามาในประเทศไทย เพื่อที่จะหนีสงครามและก็เข้ามาตั้งบ้านเรือนและประกอบอาชีพทำมาค้าขายจนถึงปัจจุบันค่ะ คนไทยและคนจีนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มาช้านานเลยทีเดียวค่ะ เด็กๆคะเรามาทำความรู้จักธงชาติของประเทศจีนกันนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่ามีสีอะไรและมีอะไรอยู่ในธงชาติบ้างนะ ใช่แล้วค่ะ ธงชาติประเทศจีนมีลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นหลังมีสีแดง หมายถึงสัญลักษณ์ของการปฏิวัติจีน ส่วนดวงดาวสีเหลืองมีทั้งหมดห้าดวงค่ะ ซึ่งเรียงกันคล้ายกับลักษณะแผนที่ประเทศจีน หมายถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันของชาวจีนทั้งประเทศค่ะ ภาษาที่ใช้ก็คือภาษาจีนค่ะ เวลาที่คนจีนเจอกันก็จะพูดว่า นีฮาว แปลว่าสวัสดี เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ นีฮาว เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ เรามาทำความรู้จักดอกไม้ประจำชาติของประเทศจีนกันนะคะ คือ ดอกเหมย หรือดอกบ๊วยนะคะ หมายถึงความเข้มแข็ง อดทน มั่นคง และอุตสาหะค่ะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักสัตว์ประจำชาติของประเทศจีนนะคะ นั่นก็คือหมีแพนด้านั่นเอง ซึ่งหมีแพนด้ามีถิ่นกำเนิดในประเทศจีน ตอนใต้ของประเทศจีนนะคะเด็กๆ ต่อไปเราจะไปดู การแต่งกายประจำชาติจีนกันนะคะเด็กๆ เครื่องแต่งกายของสตรีชาวจีนมีลักษณะเป็นชุดเดรสยาวปกคลุมท่อนขา ขนาดพอดีตัว ด้านข้างจะมีตะเข็บผ่าเพื่อให้ก้าวขาได้สะดวกต่อการเคลื่อนไหว ส่วนการแต่งกายของผู้ชายชาวจีนก็มีลักษณะเหมือนกับ ของผู้หญิงเลยค่ะ สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะเด็กๆ อาหารประจำชาติของประเทศจีนอีกหนึ่งอย่างนะคะเด็กๆ อาหารจีนมีหลากหลายชนิดตามท้องถิ่นนั้นๆเลยค่ะ ส่วนอาหารจีนที่เราคุ้นเคยและรู้จักกันและเห็นกันบ่อยๆ ก็คือก๋วยเตี๋ยว ติ่มซำ ซาลาเปา กระเพาะปลา เป็ดย่างนะคะ และวัฒนธรรมในการกินของชาวจีน เขาก็จะมีอุปกรณ์ในการกินก็คือตะเกียบนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ สาธารณรัฐประชาชนจีนกันไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมาทบทวนกันซิว่าวันนี้คุณครูสอนอะไรเด็กๆไปบ้าง จำกันได้ไหมเอ่ย หนึ่ง แผนที่ประเทศจีน สอง ธงชาติของประเทศจีน สาม ภาษาประจำชาติจีน สี่ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศจีนค่ะ และ ห้า สัตว์ประจำชาติจีนค่ะ หก ชุดประจำชาติของประเทศจีน เจ็ด อาหารจีนนะคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ได้ความรู้เกี่ยวกับสาธารณรัฐประชาชนจีนกันไปแล้ว วันนี้หมดเวลาลงแล้วคุณครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ นี่ฮาว บ๊ายบาย